โอเคไว้ทุกคนวันเนี้ยผมจะมาเอาชีวิตรอดเป็นวันพีซผู้หญิงเฮ้ยลูฟี่ผู้หญิงหนึ่งร้อยวันเว้ยทุกคนก็คือคลิปเนี้ยผมจะเอาแบบว่าหนึ่งร้อยวันยังไงก็คือมันเป็นหนึ่งร้อยด่านอะไรกันเรียกว่าหนึ่งร้อยด่านอะไรกันนะทุกคนก็จะเป็นแบบกระโดดหนึ่งร้อยล้านด่านนะทุกคนดูดิโอ้โหกันเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมจะไม่ตายเลยเว้ยทุกคนเย้สำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่า
เฟรนคราฟ Official
มาถึงมันก็จะให้อะไร friendly fire เอาเล่นกับเพื่อนได้ด้วยทุกคนโหดูดิ <coughs> ถ้าเกิดมีไอขออภัยนะเพราะว่าไม่หายไข้ดีนะผมเออยังเหลือไออยู่เว้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ <coughs> ปรับตอนกลางวันกลางคืนทุกคนผมจะเล่นตอนกลางคืนเลยกันนะทุกคนแล้วก็กดสตาร์ทไปเลยทุกคนกะอุ้ยโอ้โหมี preview แบบให้ดูด้วยเย็ดเข้โคตรเอาอ่ะ <coughs> โอ้มีด่านเยอะมากเลยทุกคนมี Warden วอลวอลใจอะไรด้วยนะทุกคน <coughs> อืมเฮ้ยนี่ทุกคนทุกคนมาแล้วโอ้โหผมจะไม่ตายผมจะพยายามไม่ตายนะทุกคนมันเป็นการฝึกทักษะลูฟี่หนึ่งร้อยวันทุกคนเยสลูฟี่หนึ่งร้อยวันทุกคนนี่ทุกคนทุกคนดูดิฮึบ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 อือหือตรงนี้ต้องไปไหนวะเนี่ยทุกคนเอ่อเอ่อเอ่อมางี้เหรอวะใช่ไหมวะเฮ้ยเออวะใช่จ้ะแล้วไปไหนต่ออ่ะอย่าบอกไปตรงนู้นอ่ะฮึบฮึบฮึบหูไปไงวะเชี่ย <coughs> จะไปยังไงได้วะทุกคนเอ่อฮึบตรงนี้เหรอเออนี่ไงทุกคนต่อไปก็เออตรงนี้เหรอแล้วก็ยังไงวะโอ้โหยากนะเนี่ยฮึบนี่นะทุกคนได้แล้วโอ้โหกว่าจะได้ฮึบฮึบผมจะกระโดดไปเรื่อยๆทุกคนผมจะไม่ตายเลยฮึบ <coughs> คลิปนี้จะมีคำว่าฮึบหลายหลายที่นะเพราะว่าแบบได้ feel อ่ะเออได้ feel อ่ะ yes ได้ feel อุ้ยอย่าบอกนะมันบางด่าน <coughs> ชิบหายแล้วทุกด่านมันมีเพชรไหมวะเนี่ยผมไม่ได้เก็บมาเลยอะประเด็นนะแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เสร็จปุ๊บตรงนี้ทุกคนโอ้โหผมรู้ว่าจะให้แบบขึ้นน้ำพุอะไรขนาดนั้นทุกคนมันไม่ใช่นะเฮึบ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 เนี่ยทุกคนเอ้าทำไมมันต้องโดดใหม่หมดเลยเหรอวะเนี่ยทุกคนเชย <coughs> ต้องโดดใหม่หมดเลยวะทุกคนไม่เป็นไรเฮึบเฮึบทุกคนดูถึงจุดนี้แล้วทุกคนทุกคนว่าทรงผมเกี่ยวกับการเรียนไหมทุกคนลองคนลองเพียคอมเมนต์มาดิทุกคนคอมเมนต์มาดิว่าทรงผมมันเกี่ยวไหมแบบครูให้ตัดกันดีจังอะไรมันเกี่ยวไหมทุกคนลองลองพูดพูดกันมาดิเสวนากันมาดิเสวนายึดแค่เสวนาใช้คำว่าเสวนาว่ะทุกคนเสวนาเฮึบเฮึบเฮึบอ่าเฮึบตรงนี้เหรอวะไม่ไล่ไปเก้บาโฟปุ๊บโอ้โหตรงนี้ไม่ได้เลยเหรอวะไม่เงยมันไม่ยากจังวะทุกคนแค่ด่าน <coughs> ด่านสามก็ยากแล้วอ่ะโอ้โหจะมาด่านลงด่านร้อยโอ้โหดูดิยากเกินไปว่ะอือหือเฮึบเฮึบแล้วก็ฮึบตรงนี้ทุกคนเชิบเชิบเชิบโอ้โหดูดิเกือบตายแม่งเงยฮึบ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 โอ้โหไปไงวะฮึบไปไงต่ออ่ะต้องขึ้นไปบนนี้ให้ได้เลยเหรอวะดูดิมันไม่ได้เว้ยขออนุญาต game mode เลยกันนะทุกคนมันมันมันโดดไม่ได้จริง มันโดดไปได้จริงก็ ตายตายกูตายทุกคน เฮ้บ โดดไปได้จริงเมื่อกี้เนี่ยมันแบบมันมันบังไว้อะเออเฮ้บ อันด่านนี้น่าจะง่ายๆนะทุกคนเพราะว่าอืม ง่ายๆครับผม ด่านนี้น่าจะง่ายๆเพราะว่าแบบอืม ด่านนี้น่าจะง่ายๆนะเพราะว่าแบบอืมด่านนี้น่าจะง่ายๆนะเพราะว่าแบบเพิ่มเพิ่มเดี๋ยวมันแบบ อืมด่านนี้น่าจะง่ายๆนะครับเพราะว่าแบบว่ามันแบบมันดูง่ายไงไม่รู้ทุกคนแบบดูดิเฮ้บเฮ้บ ด่านนี้ก็จะดูง่ายๆนะครับนี่ไงโอ้โหบอกเลยว่าง่ายมากเฮ้บโดดชิวๆเลยผ่านอย่างนี้มาก็สำเร็จแล้วทุกคนต่อไปก็เป็นด่านเอ่อกระบองเพชร บอระเพชรกระบองเพชรอะไรไม่รู้ทุกคน เอ่อแล้วก็เฮิบตรงนี้เหรอเฮิบ <coughs> ทำไมถึงทำกับฉันได้วะทุกคนเฮิบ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  เฮิบโอเคผมจะไม่แบบผมจะผมจะไม่ขัดขัดสายเลยทุกคน เฮิบเล่นเล่นเหมือนใน TikTok อะที่มันแบบว่าเล่นแบบไม่ตกเลยอะเออเหมือน TikTok อะที่มันแบบเล่นไม่ตกเลยแล้วก็แบบ ทำทำเวลาไวๆทุกคนมันคืออะไรวะอันนี้คืออะไรอะ คืออะไรอะ ไม่เห็นมีอะไรเลยวะทุกคนน่าจะมาผิดทางนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะไม่ได้ได้ยาอะไรมาด้วยวะ <coughs> เหมือนได้ยาจำบูนมันเลยวะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ไหมใช่ด้วยทุกคนเฮึบเฮึบเฮึบแล้วก็ชึบ นี่ทุกคนแล้วก็เข้าลงมาอย่างนี้ทุกคน อันนี้คือยาอะไรไม่รู้เฮึบ เฮึบได้อะไรมาจำบูทมาทุกคนแล้วไปไหนต่ออ่ะ ไปไหนอ่ะ ฮะ ไปไหนวะ ไม่รู้ว่าทุกคนเอาใหม่ดิเฮึบ เฮึบเอ่อแล้วก็เชิบอืมช่างมันทุกคน ไปไหนต่อวะ <coughs> ขออนุญาตข้ามด่านนะทุกคนไปไหนต่อวะอ๋อน่าจะทางนี้ปะนี่อ่ะอ๋อ <coughs> เออต่อไปน่าจะเป็นทางนี้ทุกคน เชิบเชิบโอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยชิบหายละผมไม่ได้เก็บเพชรอะไรเลยทุกคน อ๋ออันนี้จะไปทางทางนี้ไว้ทุกคนมันมีรอยอะไรไม่รู้ละรอยป่าคงคา เฮ้ยใช่เปล่าวะ ใช่ไหมวะนะทุกคน เป็นรอยป่าคงคาแต่ไม่น่าจะใช่นะทุกคน เฮ้บ เฮ้บ ขึ้นไงวะ เฮ้บ มันขึ้นไม่ได้นั่นแบบน่าจะบั๊กนะทุกคนเออ แบบน่าจะบั๊กอะขึ้นมาวันนี้แล้วคนผมจะ game mode เล่นแล้วกันนะเพราะว่าป้องกันการแบบบั๊กเออ <coughs> ป้องกันการแบบบั๊กอะไรเงี้ยเออเฮ้บเฮ้บเฮ้บอันนี้คืออะไรอะ ชึบชึบ ชึบนี่นะคนแล้วก็มาตรงนี้เว้ย ไม่ไล่จะเพิ่มมาโฟบิดมาลิซิเก อาโฟมาเดโฮมาเดโกมาเก อาโซมาเคล เฮ้บแล้วก็ เฮ้บมาวันนี้ได้แล้วทุกคน เฮ้บอย่างนี้เหรอ เฮ้บ เฮ้บ เชิบนี่ไงทุกคน เฮ้บ <coughs> โอเค ต่อไปก็โดดมาอย่างนี้เว้ยเฮ้บง่ายๆเลยนะ so easy so clean man เฮ้บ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  เฮ้ยทุกคนเรามาเสวนากันเนี่ยวะ <coughs> เสวนาเรื่องการที่เราทักแชทใครไปสักคนแล้วเขาไม่ตอบอะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าใครก็ได้แบบที่อ่านอ่านแล้วไม่ตอบอะทุกคนว่ามัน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 ควรจะอยู่บนโลกใบนี้ไหมทุกคน เราคอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนแบบว่าทักไปว่า สวัสดีอะไรเงี้ยเออมันอ่านนะเว้ยแต่มันไม่ตอบอะทุกคนควรควรควรยังไงดีวะ ผมไม่ค่อยชอบเลยนะเว้ยแบบว่ามันมันแบบมันดูแบบ ซิกกัมใหม่อะซิกกัมใหม่อะเออมันดูซิกกัมใหม่อะเออชึบ เฮิบทุกคนนี่ไงเฮิบเฮิบเฮิบ ผมโดนโหดแต่ว่าทุกคนทุกคนว่าผมผมโดนโหดไหมทุกคน เฮิบ เฮิบนี่ไงทุกคน สกรรมการเอาบล็อกประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ game mode ศูนย์ทุกคนผมเกมเกมแบบเล่นเล่นเล่นโหดมากเลยผมว่าผมเล่นโหดอยู่นะเออเฮิบเฮิบเฮิบ นี่ไงแล้วก็ขึ้นมาบนนี้ขึ้นมาบนนี้เสร็จปุ๊บปุ๊บถึงด่าน สิบสองแล้วทุกคนสิบสองแล้ว เฮิบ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 ไม่ใช่เป็นการโกงนะทุกคนมันเป็นการแบบว่า เล่นยังไงให้แบบว่าเราพัฒนาฝีมือในการ block clutch อะไรเงี้ยเออ yes block clutch yes ดูดิทุกคน เฮิบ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  เฮิบ นี่ทุกคนแล้วก็เฮิบชึบ ชึบชึบ ชึบชึบชึบทุกคนนี่ไงมันเป็นการฝึก block clutch เว้ยทุกคนแบบเนี้ย เอาจริงมันเป็นแบบฝึก block clutch เว้ยเออเฮิบ <coughs> เฮิบ เฮิบเฮิบ นี่ไงเป็นไงโคตรง่ายเลย เฮิบ เออแล้วก็ชึบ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 นี่ไงทุกคน block clutch ก็จะเราจะ block clutch โหดๆได้แล้วฝึกจาก map นี้ไว้ทุกคนเป็น map ฝึก block clutch man motherfucker เฮิบ เฮิบ block clutch ไปเพื่ออะไรคนดูถามไหมคนอาจจะเป็น block clutch แบบ แข่ง Minecraft กีฬาสี Thailand motherfucker อะไรเงี้ยเออ yes อันนี้คือ Blox Fruits ทุกคน Blox Fruits เฮิบเฮิบ เออผลปีศาจมันคือผลผลปีศาจนะทุกคนเฮิบ <coughs> อันนี้คือลงลงไปไหนเนี่ย เฮิบเฮิบลงไปไหนวะเนี่ยทุกคนไม่รู้เหมือนกันวะเฮิบน่าจะตรงนี้นะทุกคน เฮิบ อืม เฮิบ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  <coughs> เฮิบเฮิบนี่ทุกคน ทุกคนก็แบบทำใจนะดูดูคนไม่สบายเล่นเดี๋ยวทุกคน คนแบบคนไอคนขี้โรคอะอะไรเงี้ยเออคนขี้โรคเล่นก็แบบ โกงนี่กล้องหน่อยเป็นไรหรอก <coughs> เนี่ยทุกคนก็กดไลค์ไปจะได้แบบได้ล้านวิวแล้วก็แบบเอาตังค์ไปซื้อยากินเนี่ยเออ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอาผ่านง่ายๆเลยอ่ะแบบโคตรเก่งอ่ะดูดิ <coughs> อืมดูดิ ก็แบบไอหน่อยไอนิดไอหน่อยเป็นไรหรอก ทุกคนก็แบบช่วยๆกันช่วยๆเหลือกันเนาะ เออแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมคนป่วยอ่ะ กดไลค์ให้คนป่วยหน่อยแล้วกันนะทุกคน เฮ้ยคนป่วยทำอะไรก็ไม่ผิดหรอกเออแม่ จบปะ คนป่วยเขาทำอะไรก็ไม่ผิดหรอกทุกคนการที่เราทำอะไรได้อะทำไมต้องให้ทุกคนมายุ่งวะทุกคนอืม เราทำอะไรก็เรื่องของเรานะทุกคนไม่ต้องให้ใครมายุ่งนะทุกคนใครเป็นของใครไม่เลือกของใครอ่ะ <coughs> ทำอะไรก็ได้ไม่ต้องขอตังค์ใครอ่ะเออขอตังค์ตัวเองอ่ะพอจบปะ เนี่ย ทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองปัญญาอ่อนกับปัญญาอ่อนโดยปัญญาอ่อนด้วยตัวเองทุกคน ไม่มีใครเขาห้ามหรอกเออ เนี่ยทุกคนเนี่ยอย่างที่เราเราถ้าเกิดเราจะปิดคลิปอะทุกคนเราก็ปิดเลยไม่ต้องแบบ ไม่ต้องบอกใครอะแบบเราจะปิดเท่าไหร่ก็ได้อะเออแบบว่าเนี่ยเราสมมติเราอยากข้ามไปด่านเนี้ย ด่านเนี้ยประมาณด่านนี้แล้วกันนะทุกคน เนี่ย ด่านเนี้ย <coughs> ข้ามเลยไม่ไม่มีใครว่าหรอกทุกคนเนี่ยเห็นปะ ฮึบ ฮึบฮึบเนี่ยด่านสามสิบละเป็นไง ด่านสามสิบละ ถึงว่าเราจะไปด่านร้อยก็ได้เลยเนี่ยทุกคนตอนนี้ ด่านร้อยก็อยู่ประมาณอย่างนี้นะทุกคนเนี่ยประมาณนี้เลย นี่คือรวมรวมทุกด่านละอันนี้คือด่านอะไรอะด่านหนึ่งร้อย congratulation เลยทุกคนเป็นไงผมโคตรมากทุกคนก็ ใช้เวลาไปเก้านาทีทุกคนก็แบบว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> บ๊ายบายนะครับ ชิวๆอ่ะลูฟี่หนึ่งร้อยวันตึงๆอ่ะ เออการล่าเป็นลูฟี่สาวหนึ่งร้อยวันตึงๆแล้วกันนะเออคลิปนี้ขอขอหนึ่งร้อยวันตึงๆแล้วกัน ทำปกคลิปเวอร์ๆเลยทุกคนสำหรับนี้ก็ปิดคลิปเลยแล้วกันอืม